โอ้ทำไมแบบว่ากระเซาะกระเซิงจังเลยวะ ไม่เป็นไร พี่เปิ้ลบอกว่าพี่เปิ้ลไปล้างรถมาใหม่ๆนะ <laughs> โอเค
อ่ะ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายนะครับ
ค่ะ พี่เปิ้ลค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ต่ายวันนี้
ครับก็สวัสดีครับพี่เปิ้ล <laughs> ครับก็วันนี้นะครับตรงกับวันที่เท่าไหร่ที่เราพบกัน
วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 27 นะคะ มกราคม 2564 ค่ะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะพี่ต่าย
นานนานมากนานมากแล้ววันนี้พี่เปิ้ลจะพาลูกค้าไปดูอะไร
นานมาก พี่เปิ้ลจะพาลูกค้าไปดูรถ FRR 210 แรงม้านะคะ ต่อตู้แห้งอลูมิเนียม 10 บานค่ะ เราไปกันเลยไหมวันนี้พี่เปิ้ลน่ะ
แนะนำตัวเป็นภาษาท้องถิ่นกันเร็ว
สวัสดีจ้าแม่โอบองปโอนยังได้บอกเปิ้ลน้องเนิมตัวมือรถประมุยรอเนอะจ้ะต่อตู้แห้งอลูมิเนียมดอบทเวียจ้ะต่อเองตัวมือจ้ะ
อยากฟัง ไป
โอเคค่ะ
<laughs> เอามาดิมาดิมาดิตามมา
ไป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  เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไอ้ดอบของพี่เปิ้ลเนี่ยมันเป็นยังไง
ดับทเวียดับเขาจะ
ระวังระวัง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดอบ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 
ดับ ทเบีย210 แรงม้าเดี๋ยวมาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวนะครับรถรุ่นที่พี่เปิ้ลยืนอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมที่ขายดีมากๆก็คือเจ้าตัว FRR ใช่ไหมพี่เปิ้ล
FRR ใช่ค่ะ FRR
พี่เปิ้ลอธิบายมาว่าเขามีความเป็นมาอย่างไร
โอเค FRR 210 แรงม้าตัวนี้ค่ะ 210เขาจะใช้เครื่องยนต์เหมือนกับ6ล้อใหญ่เลยนะคะคราวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้านิยมใช้กันเยอะมากแล้วก็ตัวนี้ค่ะ210 แรงม้านะคะความยาวของแชสซีที่6เมตร50ต่อตู้ดับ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 ก็คือตู้แห้งนะคะอลูมิเนียมนะคะ
ก็จะเป็นตู้แห้ง10 บาน
เนี่ย10 บานตู้บานนี้ค่ะเปิดได้หมดเลยทั้งหมด10 บานลูกค้าวิ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะชาร์ปนะคะตัวนี้เขาก็จดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองนะคะเห็นไหมคะเป็นรถรับจ้างไม่ประจำทางลูกค้าชื่อคุณธนงศักดิ์ยอดนครจงนะคะ
เอา
อยู่อำเภอสตึกก็คือนัดรับรถกับพี่เปิ้ลในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เอา เอาจะเอาหัวเอาข้างหน้าก็เอาให้จบก่อนแล้วค่อยไปห้องโดยสารแล้วค่อยไปข้างหลัง <laughs> เอาอะไรก็เอาจะเดินไปเดินมา
อุ้ยเดินไปเดินมาแต่ลูกค้าก็รู้เยอะมากอยู่แล้วอ่ะพี่ต่าย
เขาก็อยากเห็นรถสวยๆของเขา
พี่ต่ายถ่ายรอบๆเลยค่ะ
เออทุกคนรู้นั่นแหละว่ารถรุ่นนี้เป็นยังไงแต่เขาก็อยากเห็นรถเต็มๆว่าด้านหน้ามันเป็นยังไงเขาก็อยากดูนานๆของเขาเอา
สวยมาก ดูนานๆของเขาตัวนี้คันนี้ค่ะต่อกระจะแต่งเขาเรียกอะไรกันชนหน้าเพิ่มกันชนหน้าเพิ่มทำให้ดูแบบว่าสวยงามมากขึ้นโดยปกติแล้วเวลาที่เราเห็นรถใหญ่ใช่ไหมคะเขาก็จะมีแค่กระจังตรงนี้อันนี้ต่อเพิ่ม
กันชนหน้า ใช่ใช่
ทำเพิ่มแรปสีแรปขอบนะคะพี่ต่าย พี่ต่ายอยากรู้อะไรอีก
ก็ที่พี่ต่ายเห็นนะครับที่พี่ต่ายดูก็คือเจ้าตัว FRR คันนี้นะครับเขาจะมีคู่แฝดคือเขาจะมีตัว210กับตัว190นะ
190ถูกต้องค่ะ
ถ้าพี่ต่ายดูไม่ผิดนะครับเจ้าตัวคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าซีซีมั้ง
ใช่ 5,193 ซีซีค่ะ
ครับแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงแรงบิดนี้อยู่650ไหมพี่เปิ้ล
ไม่ใช่ค่ะ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีค่ะ
แรงบิด
แรงบิด
กี่นิวตันเมตรตัวนี้
600 กว่าจำไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวไปดูให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจำไม่ได้เป็นไรแต่ลูกค้ารู้อยู่แล้วครับแล้วก็คันนี้นะครับที่พี่ต่ายอ่านดูสเปคนะตัวเสื้อเกียร์เขาจะเป็นอลูมิเนียมด้วยข้อดีคือน้ำหนักเบาเนาะพี่เปิ้ลเนาะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าก็จะพอน้ำหนักรถเบาอ่ะ
เป็นของ Isuzu ด้วย
ก็จะบรรทุกได้มากขึ้นนะคะ
แล้วก็ตัวนี้ที่พี่ต่ายดูนะครับยางข้างหน้าเราโอเคแหละไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟตาเพชรเลยไฟเลี้ยวก็จะอยู่ข้างบนแบบที่เราเห็นใช่ไหมครับกันชนตัวเนี้ยไอ้ก็จะเป็นเหล็กนะแล้วก็จะมีตัวติดชุดสเกิร์ตเพิ่มไอ้ตัวชุดสเกิร์ตที่เพิ่มมามันจะเป็นไฟเบอร์นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับก็ บางคนก็ชอบบางคนก็ชอบนั่นแหละก็ดูกันเอา ตัวยางกันลื่นนะครับเวลา ผู้ขับขี่นะครับคนขับรถนั่นแหละเวลา พี่ๆที่ขับรถเขาจะเหยียบทำความสะอาดกระจกก็สามารถเหยียบจากตรงนี้ได้เลยนะครับขออนุญาตใช้มือแทนเท้าใช้เท้าจะไม่สุภาพ
ใช่
สัญลักษณ์ของ Isuzu นี่ครับตัวใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนขนาดใหญ่นะครับสัญลักษณ์ forward forward หรือ forward วะ <laughs>
แล้วแต่จะเรียกเลยค่ะ
แล้วก็สัญลักษณ์ของ FRR 210เนี่ยหัวเก๋งเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับก็จะมีมาให้ก็เรียกว่าคือมองทั้งมุมแคบตัวนี้ครับไอตัว360องศาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็จะมอง ข้างรถ
ข้างรถใช่
มันไปถ่ายอะไรข้างหลังว่ามันน่าจะถ่ายข้างหน้า <laughs> นี่แบบนี้แบบนี้นี่นี่
<laughs>
นี่ครับ
ใช่ค่ะ
หูกระจกก็จะเป็นแบบนี้แล้วที่สำคัญพี่เปิ้ลไอตัวข้างบนก็เรียกอะไรไอจะงอยข้างบนอ่ะ
หมวกอะเหรอ
หมวก
หมวกแอโรแม็ก
หมวกตัวนี้ไอตัวนี้มันเป็นแคมเปญพิเศษไหมพี่เปิ้ล
อันนี้ หมวกตัวนี้ไม่เป็นแคมเปญพิเศษค่ะ ปกติแล้วตัวนี้แต่งเพิ่มขึ้นมาค่ะ แต่งเพิ่ม
คือโอเคแหละรถเดิมๆคือเขาไม่มีมาให้ถูกไหมพี่เปิ้ล
ไม่มีหมวกใช่ ใช่ค่ะ ไม่มีหมวก
แต่ทีนี้คือถ้าเมื่อลูกค้าเฮ้ยไอตัว ตู้มันเป็นสี่เหลี่ยมไหมถ้าเอาหัวเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรมาลดแรงปะทะมันจะทำให้รถต้านลมเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
ลูกค้าก็เลยใส่ไอ้จะงอยหมวก
ไม่เรียกจะงอยสิเรียกจะงอยไม่สวยเลยใช่หมวก
หมวก เขาก็เลยใส่หมวกมานะครับเพื่อให้ลมมันผ่านไปข้างหลังไม่ต้องปะทะตู้โดยตรงถูกไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะโอ้ยเก่งนะเนี่ยมาขายรถใหญ่ดีไหมคะ
ไม่ <laughs> แล้วก็ตู้นะครับที่พี่เปิ้ลบอกเมื่อกี้ตู้ตัวนี้จะเป็นตู้แห้ง10 บาน
<laughs> ค่ะ แห้ง10 บานใช่ค่ะ
ลูกค้าไปวิ่งอะไรนะ
วิ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ แบรนด์ชาร์ป
วิ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าของชาร์ปคือของ
ใช่ ของชาร์ป
ฮาตาริฮิตาชิอะไรก็วิ่งได้นะครับคือเอาไปบรรทุกได้หมดเลยคือไอ้ตู้อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับอะไรก็ได้ที่แห้งบรรทุกได้หมดเลยนะครับ
วิ่ง ถูกที่บอกว่าชาร์ปอะเพราะว่าเขามี contact กับชาร์ปไว้แล้ว ก็คือออกรถคันนี้ไปก็คือรับงานวิ่งงานได้เลยค่ะ
กะ โฆษณาให้ชาร์ปกะให้ชาร์ป
มา
มาซื้อต่อ
พาลูกค้ามาซื้อรถกับพี่เปิ้ลอีก
แล้วทีนี้เดี๋ยวพี่เปิ้ลเดี๋ยวดูรอบๆก่อนละกันนะครับแล้วค่อยพาลูกค้าไปดูภายในหัวเก๋ง
ได้ค่ะ ภายในค่ะค่ะ
พี่เปิ้ลเปิดประตูไว้เลยก็ได้พี่เปิ้ลพอถึงเวลาเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะได้อยู่ตรงที่คนขับแล้วผมมาอยู่ฝั่งนี้ นี่ก็ลักษณะการต่อตู้นะครับ10 บานแบบที่พี่เปิ้ลบอกไปเนาะ
ค่ะ
ก็ด้านข้างนะครับเขาก็จะมีกาดกันกระแทกมาให้ไอ้ตัวกาดตัวนี้
กาดกันมอเตอร์ไซค์ใช่ค่ะ
การมอไซค์รถยนต์ก็กันได้นะครับ
การมอเตอร์ไซค์ การกระแทกเพราะว่าจะได้ไม่ไปถึงเครื่องยนต์เห็นไหมคะมีถังน้ำมันมีอะไรนะนู่นนี่อะค่ะก็คือเป็นการ safety อีกระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ
คืออย่างที่พี่ต่ายมองนะครับเวลามีรถเล็กมาเนี่ยเวลาเข้ามา ชนอย่างเงี้ยเอาตรงๆเลยนะครับเจ้าตัวกาดตัวนี้ก็กันให้ไม่ให้เจ้าตัวรถเก๋งเนี่ยที่มีหน้าต่ำๆเนี่ยมุดเข้าไปใต้ท้องเครื่องนะครับไอ้ใต้ท้องรถ
ค่ะ กัน ใต้ท้องรถค่ะ
จะได้ไม่เป็นอันตรายนั่นเองสังเกตดูแต่ว่าถ้าที่ผมเห็นนะพี่เปิ้ลรถบรรทุกที่เมืองนอกนะเขาไอ้ท้ายรถอ่ะเขาจะมีเขาเรียกว่าไอ้ตัวนี้มาดูตรงนี้แล้วกัน เนี่ยเขาจะมีกันตรงนี้แหละแต่ว่าท้ายรถเนี่ยของเมืองนอกที่เราเคยดูนะมันจะมี ไอเนี่ยไอตัวกันชนเนี่ย
กันชน
มันเวลาวิ่งปุ๊บมันจะมีไอตัวไฮดรอลิก
มันจะ อ๋อที่
เป็นน้ำต่ำ
ลงมานี่ใช่
คือไม่ให้รถเล็กมานั้นแต่อันนี้ก็ได้นะอันนี้รถเก๋งมานี่รับรองนะครับคือถ้าสมมติว่าชนท้ายนี่ไม่มุดเข้าไปข้างในแน่นอนเพราะว่ากันชนเขาอยู่ในแนวค่อนข้างต่ำ
ใช่ คราวนี้พี่เปิ้ลเปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะคะเห็นไหมคะเป็น
ไฟท้ายเป็นอะไร
LED ด้านล่าง
อ๋อใช่พี่เปิ้ลนี่ดูดิ
ใช่เห็นไหม
สวยดิพี่เปิ้ลสวยดิ
พี่เปิ้ลค่อยๆขยับแต่ง <laughs> รถให้กับลูกค้า
โอ้สุดยอดสุดยอด
เนาะอย่ามาส่องหน้ามากเพิ่งไปล้างรถมา
ครับ ทำไม
มันไม่ค่อยสวย มาค่ะมาด้านนี้
อันนี้สวยนะครับถือว่าไปทำมาคือโดยปกติถ้าเป็นหลอดอ่ะคือหลอดรถบรรทุกทั่วไปที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าหลอดไฮโดรเจนหลอดธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่อันนี้คือเขาเป็นหลอด
ใช่
LED สังเกตดูก็พิบวับวับพิบวับข้อดีของหลอด LED นะครับก็คือมีความทนทานแล้วก็ให้แสงสว่างที่มากกว่าหลอดปกติทั่วไปเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู
อืม
วิบวับวิบวับ ไอ้นี่ก็ใส่ เป็นเหล็กนะเหล็ก
เป็นเหล็กค่ะเป็นเหล็ก
อันนี้ถอดได้ไหม
เปิดได้ค่ะ
ไม่รู้มีอะไรข้างในดูก่อน พี่เปิ้ลแกะฝั่งโน้นอยากรู้มีอะไร อ๋อเป็นบันได
บันไดเวลาที่เราจะเอาของขึ้น
ว่ะ
เปิดค่ะ
เอาใส่คืน
ยิ่งตัวสั้นๆอย่างเราอะค่ะมันก็จะปีนไปไม่ถึง
คือเดี๋ยวพี่เปิ้ลคือ
เอ้าเราก็ต้องสนอมไหก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย
สนอม แล้วก็ไอ้ประตูบานท้ายพี่ต่ายก็ไม่ขออนุญาตแล้วกันเพราะมันใช้แรงเยอะเกิน
ๆใช่ใช่จริงแล้วก็อยากเปิดประตูทั้ง10บานให้ดูแล้วค่ะแต่ว่าเนาะพี่ต่ายเนาะตัวบอบบางอย่างเรา
ครับ โอ้ใครจะมาเปิด ทีนี้เรามาดูยางกันบ้างถ้าตัวเจ้าตัว FRR ยางที่ติดรถของเขามานะครับอันนี้เชสซียาวเท่าไหร่นะพี่เปิ้ล
6 เมตร 50 ค่ะ
6 เมตร 50 ยางที่ติดรถมานะครับก็จะเป็นยางเขาเรียกว่าดูก่อนมันจะมียาง 825ไหมตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ825
825 นี่
ยาง 8ใช่ไหม
ยาง8
ยาง8เป็นบิสโตน
เป็นยางเรเดียนไม่มียางในยางพิโซนโอ้ยางดีพี่เปิ้ล
ไม่มียางในใช่ค่ะ ใช่
สุดยอดครับแล้วเชสซีเขาใหญ่มากๆนะพี่เปิ้ล
ใช่
คือการที่มีข้อดีที่มีเชสซีใหญ่ๆเนาะพี่เปิ้ลเนาะมันจะทำให้บรรทุกได้ดี
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมุดไปถ่าย
<laughs>
<laughs> นี่ ดูครับดูอันนี้พี่ต่ายก็ไม่พูดหรอกว่ามันเป็นอะไรก็ถ่ายให้ดูเฉยๆสำหรับผู้รู้นะครับก็เขาคงจะดูแหละว่าแบบนี้ดีไหมไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้เขานั่นแหละ
ดีค่ะ
ดีอยู่แล้วดีแล้วอะไรที่
ใช่
ออกจากอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองก็ต้องบอกว่ารวยเฮงนะครับ
บุรีรัมย์นอกบุรีรัมย์ ใช่
แบตเตอรี่เขามีมากี่ลูกพี่เปิ้ล
แบตเตอรี่2ลูกค่ะ
แบตเตอรี่2 ลูก
14 10 12โวลต์2ลูกเป็น24ค่ะ
หม้อลม
หม้อลม
อันนี้เขาเรียกเบรกอะไรเบรกจิฟฟี่
จิฟฟี่ใช่ค่ะเบรกจิฟฟี่
เบรกจิฟฟี่จิฟฟี่
จิฟฟี่
มันเหมือนปั๊มน้ำมันนะเนาะ
ฮะ ไม่
ทีนี้
เชิญค่ะ
ให้พี่เปิ้ลนะครับให้บองเปิ้ลพาไป ดูภายในห้องโดยสารกันพี่เปิ้ลเดี๋ยวพี่เปิ้ลขึ้นไปนะครับแล้วก็ปิดไฟ TikTok โดยลักษณะการขึ้นเวลาที่ขึ้นรถบรรทุกพี่เปิ้ลสาธิตครับ ขึ้นนะขึ้นรถบรรทุกต้องอย่างนี้ตอนลงยังไง
ขึ้นก็คือต้องเอาหน้าขึ้น ตอนลงต้องเอาหลังลงเห็นไหมคะ
ลง เนี่ยที่พี่ต่ายบอก
หลังลง นี่
เอาขึ้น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  ขึ้น <laughs> เนี่ยลักษณะการขึ้นต้องอย่างนี้
โอ้พี่ต่าย โอเค
อันนี้นะครับแผงประตูของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยปิดไฟ TikTok ให้หน่อยไอไฟฉุกเฉินนะก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วนะพี่เปิ้ล
ปิดแล้ว ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เราเป็นไฟฟ้าหมดเลยค่ะไม่มีแบบหมุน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 แล้วค่ะ
อุ้ย สนอมมากสนอมมากพี่เปิ้ลอันนี้เป็น แผงดึงประตูใช้สนิท
แผงดึงประตูใช่
ใช้ง่ายใช้ง่าย ไอ้นี่อะไร
สะดวกค่ะอะไรคะ
อ๋อกระจกไฟฟ้า
กระจกไงคะกระจกไฟฟ้าอันนี้ก็
ไอ้นี่อะไรเข้าไปทำไม
ไว้ใส่ของไว้ใส่สตังค์
อันนี้ ก็ต้องถามว่าถ้าผู้ขับขี่นะครับมีสรีระที่เล็กนะครับก็สามารถนั่งรถหรือว่าขับรถเจ้าตัว
ที่
FRR นี่ได้อย่างสะดวกสบาย
อย่างสะดวกสบายใช่ค่ะ
ดูพี่เปิ้ลนั่งนะครับเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ เห็นไหมคะพี่เปิ้ลต้องปรับเบาะขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็คือนั่งรถ
ลักษณะการนั่งรถ หลังตรงไงหลังตรงไงนั่งรถบังคับรถบรรทุกต้องหลังตรงหมายถึงเบาะต้องปรับให้ตรงดิ
ขับได้ หลังตรง โอ้มันเดี๋ยวนะคะ มันหัวทิ่มโอเค
นี่แหละ
นี่แหละค่ะสาวรถบรรทุกค่ะเห็นไหมคะ
ปรับพวงมาลัยปรับได้ด้วยนะปรับได้ด้วยเอาปรับเป็นไหมนะเอานี่จะเป็นอยู่ตรงนี้อยู่นี่เนี่ย
พวงมาลัยปรับได้พี่ปัญหาแกนก่อน ก็นี่ไง โอ้พี่เปิ้
ปรับละ
ลไม่มีแรงที่จะดึง
ไม่มีแรงอ่ะเดี๋ยวไหนขอคำดูหน่อย
นั่นแหละ
เดี๋ยว นี่
นี่
ลองขยับให้ลูกค้าดูหน่อย
เนี่ยค่ะ ขยับพวงมาลัยให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้
ไม่อันนี้ถ้าสมมติว่าเราปรับเสร็จเรา
หืม ฮะ
ปลดล็อกเสร็จเราไม่ต้องล็อกได้ไหมเอาไว้โยกเล่นตอนขับรถเราจะได้ไม่หลับอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอันตรายค่ะไม่แนะนำ
เอาก็สนุกดีเด็กขับไปก็โยกไปขับไปก็โยกไป
บอได้มันบ้านเต้มันบ้านเต้บองใต้มันบ้านเต้
บันเต้บันเต้บันเต้คือไม่ได้ <laughs> เอาล็อกไว้คืนล็อกไว้คืน
แล้ว พี่ต่ายพี่เปิ้ลไม่มีแรงดันล็อกเลยอะพี่ต่าย
ยี่เนาะ
เย้เนาะอ่ะดันดันมือมา ได้ไหม
อันนี้ก็จะมีพวกไฟต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูข้างในอันนี้ก็จะ ใส่ถังดับเพลิงนะครับก็จะมีสำรองให้ ยางเบอร์หน้ายางเบอร์หน้าเป็นยางเดียวกันไหมเปิ้ล825ไหม
เดียวกันใช่ค่ะยางแปด
825 825เดียวกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่ต่ายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกันก็คันนี้ใช้รหัสเครื่อง 4HK1 ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ไหนพี่เปิ้ลเห็นผมชัดเจนไหมเนี่ยเห็นผมชัดเจนไหม
หึ
เห็นไหมมองเห็นไหม เนี่ยข้อดีของเจ้าตัวรถบรรทุกอ่ะพี่เปิ้ล
ชัดเจนค่ะ
เวลาที่ เราขับนะครับออกแบบลักษณะหัวตัดอย่างนี้พูดเขาจะมองเห็นชัดเจนเห็นไหมพี่เปิ้ลเนี่ยอย่างพี่ต่ายมายืนอย่างนี้พี่เปิ้ลก็เห็นได้ชัดเจน
ใช่เพราะว่าหน้าตัดเขา สั้น
<laughs> รู้ดีจริงๆ <laughs> นะครับก็จะเป็นของคุณธนงศักดิ์ยอดนครนะครับอันนี้สามารถก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เอารถมาให้ท้าย นี่เดี๋ยวขอดูข้างในกันบ้าง อันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับชุดอุปกรณ์นะครับของ แม่แรงนะครับอุปกรณ์ถอดยางมีมาให้นะครับส่วนไฟท้ายเราก็มีแถมให้นะครับ
แม่แรง ใช่ ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนไฟท้ายค่ะจากตัวนี้ค่ะเป็น
<laughs> เอาเหรอ อ๋อ
LED
อันนี้ก็เลย
พอเราเปลี่ยนเสร็จเราก็เอาของเดิมอะค่ะมาคืนให้กับลูกค้าเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเอาไปทำอะไรก็ไปทำคือติดอ้อมรถให้มันวิบวับไปเลยนะครับ
ใช่ วับ
ทีนี้เขาจะมีมือจับมาให้ก่อนที่พี่ต่ายจะขึ้นรถนะครับก็ต้องบอกว่าเบาะนั่งของเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับหนังสังเคราะห์ไหมพี่เปิ้ล
หนังสังเคราะห์หนังเทียม
จะเป็น PVC ไหมถ้าจำไม่แน่ใจนะครับเป็น PVC นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่เป็นหนังเทียม
ออกแบบให้มีความหรูหรานี่แล้วก็กว้างขวางนั่งได้สะดวกสบาย
นั่งได้ใช่ค่ะ
ตัวนี้ไม่มีแคปนะแล้วก็
ตัวนี้ไม่มีแคปใช่ค่ะ มีลูกค้าบางท่านนะคะถามมาว่าตัวที่เป็น210กับ190อะมีแคปไหมจะไม่มีแคปนะคะถ้าเป็นตัวที่มีแคปก็จะเป็น FTR นะคะเป็น6ล้อใหญ่อะค่ะก็จะมีแคปแต่ถ้าถึงแม้ตัวนี้จะไม่มีแคปอะค่ะพื้นที่ด้านหลังของเขาอะก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกัน
เอ็น
และสมมุติว่าเวลาที่เราเอนเบาะนะคะ มันก็ได้เหมือนกันเห็นไหมคะมันจะมีช่องช่วง
อันนี้ไม่ได้นอนอ่อยนะแต่ว่าสาธิต
นอนอ่อยพี่ต่ายพูดจาแบบว่าน่าเกลียดมากเลยอ่ะเออเนี่ยค่ะก็คือทำให้ดู
อันนี้สาธิตอันนี้พี่เปิ้ลไม่ได้อ่อยนะพี่เปิ้ลสาธิต
ทำให้ดู ขอบใจมากจากพี่ต่าย
ทีนี้มีอะไรก็ระบบความบันเทิงพี่เปิ้ลพาลูกค้าดูเร็ว
ค่ะ ระบบความบันเทิงก็เนี่ยค่ะวิทยุนะคะเนี่ยค่ะ
ไม่ต้องเปิดเสียงมันจะดัง มันจะมีเพลงนะมันจะโดนลิขสิทธิ์
เนี่ยค่ะ โอเค ค่ะ
แอร์ก็มีมาให้เรียบร้อย
แอร์ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือมีลูกค้าบางท่านนะคะก็จะ
ครับ ครับ
สงสัยแล้วก็ถามมาเหมือนกันเอ๊ะซื้อรถ6ล้อแล้วมีแอร์มีวิทยุมาด้วยเลยไหมเดี๋ยวนี้มาพร้อมกันกับตัวรถแล้วค่ะ
มี เดี๋ยว ไม่ต้องซื้อเพิ่มเอาเกียร์พาลูกค้าดูเกียร์ตัวนี้เกียร์กี่
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
speed
เกียร์เป็น6เกียร์ค่ะ6เกียร์เดินหน้านะคะ6 เกียร์
ในรูปใหม่สิรูปใหม่สิ
พี่ต่าย6เกียร์ค่ะเป็น6เกียร์เดินหน้า
เป็นคนที่ทะลึ่งตึงตังนะ
ไม่ใช่แล้วพี่ต่ายโอ้ตายแล้วเสียภาพลักษณ์เราหมด
เกียร์กี่เกียร์นะกี่เกียร์
6เกียร์ค่ะ6เกียร์เราจะไม่เอามือเราไปใกล้อีกแล้ว 6เกียร์
โอเกียร์โอเกียร์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่โอเกียร์
ใช่6เกียร์นะคะ
ก็ใช้งานง่ายอย่างพี่ต่ายเมื่อวานลองขับดูก็เข้าง่ายพี่เปิ้ลเข้าง่ายนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปเติมเชื้อเพลิงเติมน้ำมันให้กับลูกค้าเตรียมรับรถในวันพรุ่งนี้นะคะเห็นไหมคะอย่างที่บอกว่า
ได้ ได้ เดี๋ยวจะมาถ่ายสรุปถังน้ำมันกี่ลิตร
ถังน้ำมันตัวนี้100 ลิตรค่ะ
100 ลิตรโอ้แต่ทำไมมันเท่าไอ้ NLR NMR เลยครับ
ไม่ NNR MLR 75 ลิตรค่ะ
เนี่ย 75 ลิตรอ๋อ
75
ไอตัวนี้100 ลิตร
เล็กกว่าใช่100 เลย
100 ลิตรก็เหลือๆแล้วอีซูเราประหยัดน้ำมันเอ้ยหัวเหลือเยอะพี่เปิ้ล
แล้วก็ ไม่ค่ะหัวสูง หัวสูงหัวรถนะคะไม่ใช่หัวพี่เปิ้ล เนี่ยค่ะ
โอ้กว้างมากพี่เปิ้ล
กว้างทำให้แบบว่าเราสะดวกสบายมากขึ้นนะคะไม่อึดอัดเนาะ
เอา แต่สรุปคันนี้รับประกันกี่ปี
รับประกัน5ปีค่ะ
5 ปี 100,000 กิโลเมตร
2
ไอ้นั่นมันรถเล็ก <laughs> ลืม
5 ปีค่ะรับประกัน5ปีค่ะนะคะใน
จะไม่จำกัดระยะทาง
ไม่จำกัดระยะทางค่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้พี่ต่ายกับพี่เปิ้ลก็ต้องขอตัวเอารถลูกค้าไปเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะขับโอเคไหม
พี่เปิ้ลจะนั่งข้างๆดีกว่าค่ะ
โอเคไปพี่เปิ้ลเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันแค่นี้ก่อนละกัน
โอเคได้ค่ะค่ะ